ค่ะมา
ค่ะ
มาเอาเรื่องนี้วันนี้ก่อน
พี่ณวัฒน์
ก
วันนี้ค็่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ได้มีโอกาสส่งเสริมทั้งคนเก่าและคนใหม่ คนเก่าก็คืออแมนด้าคือน้องด้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์เก่าในบ้าน แล้วก็เด็กใหม่ก็คือมิเชลนะฮะซึ่งเพิ่งจะประกวดจบนะฮะก็เลยมาบรรจบกันได้ส่งไปเที่ยวโปแลนด์ ใช้คำว่าเที่ยวนะฮะ
เอาทำไมใช้คำว่าเที่ยว
ทำไมต้องเที่ยวคะ
เพราะไม่ต้องกดดันไงครับ เพราะว่านโยบาย เอ็ม จี ไอ คือใครไปก็ขอให้ได้เที่ยว มงไม่มงไม่สำคัญนะฮะไม่มีมงหนึ่งมงสองมงสามขอให้เที่ยวอย่างสนุกครับ
ปล่อย
แต่เราก็หวังใช่ไหมคะ ไม่กดดันแต่เราก็หวังไม่กดดันเนาะ
เออไม่ไม่ไม่เอาจริง ๆเลยนะ พูดจากใจเลยไม่ได้หวัง
ค่ะ
จริง ๆ ครับไม่ได้หวังว่าต้องได้ที่หนึ่งอ่าแต่หวังว่าโอเคอย่าตกรอบแรก
อ่ะ
นะฮะแล้วก็เข้าไปสักรอบหนึ่งแล้วตกรอบก็ไม่ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าฟลุกก็ไปเรื่อยๆแต่ถ้าได้มงก็คือไม่ได้คาดหวัง แต่ถ้าได้ก็ยินดีด้วยแต่ไม่ได้หวังจริงๆ
อะไรทำให้พี่วัดปล่อยจอยขนาดนี้
พี่ณวัฒน์ทำไม ปล่อยจอยขนาดนี้
ผมว่ามงกุฎมันเป็นเรื่องของอ่ากลยุทธ์ของแต่ละเวทีนะฮะเราไม่สามารถจะเอาเครื่องชั่งตวงวัดมาวัดได้ว่าแบบไหนมันถึงจะได้ เพราะฉะนั้นมันต้องตรงกับจริตและตรงกับเหตุและผลของของแต่ละเวทีด้วย เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคาดหวังขนาดนั้น เพราะว่าเราทำธุรกิจนะฮะแล้วเราก็ส่งเสริมให้เขามีโอกาสสำคัญที่สุดก็คือได้ไปเที่ยวเมืองนอก ได้ไปหาประสบการณ์นะฮะได้ไปแบบสูดอากาศเย็นๆได้ไปเจอเพื่อนต่างชาติเยอะๆนะฮะแค่นี้ก็น่าจะมีความสุขแล้วทำคลิปไวรัลให้เยอะๆจะได้มีผู้ติดตามแล้วก็กลับมาจะได้ขายงานได้
อืมไม่ได้เกี่ยวกับความไม่มั่นใจในตัวน้องหรืออะไรใช่ไหมพี่ณวัฒน์พอพูดแบบนี้แบบ
อ๋อมั่นใจมั่นใจ เราพูดกับทุกคนครับไม่ได้ว่าใครก็แล้วแต่หญิงตอนนี้นะฮะมิสออร่าอยู่ที่ตุรกีก็จะ
ค่ะ
final วันที่ยี่สิบสี่นี้ก็บอกไอรินไปว่าไม่ต้องซีเรียสนะฮะตกรอบไหนก็ยินดีด้วยทุกรอบแต่ถ้าได้ก็คือฟลุกอ่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเอาจริงๆครับตอนนี้บริบทเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเวทีไหนที่ผมถือผมก็ไม่ได้ซีเรียสเลยครับแม้กระทั่งเวทีตัวเองครับ
ก็แสดง แสดงว่าพี่ณวัฒน์ก็พร้อมจะส่งน้องๆนางงามเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จะได้มาขายงานได้เยอะ
คือ คือจะบอกว่าประสบการณ์อย่างเดียวเดี๋ยวจะหาว่าไปไปแข่งขันนะไม่ได้ไปหาเพื่อนคำว่าประสบการณ์เนี่ยมันใช้กับคนที่เดินทางต่างประเทศได้ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาไปอยู่เนี่ยประมาณสามสัปดาห์ใช่ไหมสามสัปดาห์สามสัปดาห์เสร็จๆไปตั้งแต่วันที่เก้าจบปลายเดือน นะฮะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้เปิดหูเปิดตาแล้วน้องไม่เคยไปประเทศนี้ด้วย จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศของการเก็บตัวสไตล์ international แล้วน้องพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็น้องเป็นคนที่แบตเต็ม
ค่ะ
ก็น่าจะนะฮะเติมเต็มความรู้สึกที่แบบเอ้ย ครบวงจรแล้วล่ะกลับมาก็ทำมาหากินดีกว่า
ปีนี้เป็นปีที่พี่ณวัฒน์รวบทุกเวทีมาอยู่ในมือ
ไม่ทุกเวทีครับไม่ทุกครับ
เกือบอ่ะเกือบเกือบเกือบ
มีอยู่แค่นี้เองครับไม่เยอะครับไม่เยอะคนอื่นเขารวบเยอะกว่านี้ครับ
อ่ะเกือบ
ไม่แต่อยู่ในมือบอสเยอะเหมือนกัน
นะครับก็เอาจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับเพียงแค่ว่าด้าเข้ามาปรึกษาก็คิดว่ายังไงก็เป็นคนในบ้านก็เลยแบบอาจช่วยกันถือว่าเป็นการ cooperate กันนะครับไม่ได้หมายความว่าเเราเป็นผู้ไปโอ้โห ไปเอามาจะต้องไปจ่ายเงินไม่เลยนะฮะนี่พูดเรื่องจริงเราทำงานกับด้าด้วย ทัวร์ศูนย์บาทนะฮะแต่ว่าเราก็จะดูแลให้อย่างดีทำกระแสให้นะครับอะไรที่มีความจำเป็นที่ต้องทำให้เราทำให้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณด้าด้วยที่มองเห็นบ้าน เอ็ม จี ไอ เป็นบ้าน สำหรับในการดูแลแล้วก็ cooperate กันในในยามที่เราต้องการกำลังใจหรือเราต้องการการที่จะทำงานให้เกิดประสิทธิภาพครับ
แสดงว่ากับความสัมพันธ์กับ
ด้าหรือกับใคร
กับทาง คุณเกอร์ฮาร์ดนะคะ
อ๋อคุณเกอหาเจ้าของตอนนี้ก็ก็ความสัมพันธ์ก็ยังไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ผมเป็นคนตรงๆก็คือให้ด้าโทรไปก่อนเลยบอกว่าให้โทรไปหาคุณเกอหาดเขาก่อนนะว่าจะมาร่วมหอลงโลงกับเราแล้วใช้เด็กจาก
เจ้าของซูปรา
เอ็ม จี ไอ ในการไปประกวดเพราะฉะนั้นนี่คือคำถามแรกให้ไปเคลียร์มาก่อน ซึ่งด้าเองก็ได้โทรทางไกลไปเคลียร์ทันทีนะครับในวันรุ่งขึ้นก็ตอบว่าทางนั้น happy แล้วก็ยินดีนะฮะก็คงจะเป็นอะไรที่
นิมิตหมายอันดี
มี นิมิตหมายอันดีขึ้นมานิดนึงนะฮะนิดนึงนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรมากมายนะครับนะฮะถ้าอะไรผ่านได้ก็จะผ่านให้เพราะอย่างน้อยๆคุณเกอหาดเองก็ถือ
ค่ะ ค่ะ
Miss Universe ถูกไหมนะฮะอ่าก็เราก็เข้าไปดูแล Miss Universe เหมือนกัน
พอมีกระแสอย่างเงี้ยค่ะหลายคนก็คิดว่าปีหน้าบอสจะช้อนซุปเปอร์ไทยแลนด์
นะฮะ คือเอาจริงๆแล้วตอนนี้มันได้อยู่แล้วเราอยู่ที่เราจะเอาหรือไม่อันนี้พูดจริงๆนะฮะเราได้อยู่แล้วไม่ต้องมาอ่ามาเออหรอกหรือคิด หรือคิดว่าใครจะได้
ไม่รู้เลยคิดว่าบอสค่ะ
หรือ หรืออ๋อเห็นมีบางคนอยู่นะฮะก็นึกว่า
อ่า
เอาจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าเราจะ เอาไปถึงเมื่อไหร่
ครับ
แต่ถ้าพูดด้วยความจริงๆเลยถ้าจะเอาตอนนี้ได้ครับ ถ้าเอาตอนนี้จริงๆได้นะฮะเพราะว่าตัวได้เองก็ไม่ได้หมายความว่าเก็บเซ็นไว้ปีเดียว
ครับ
นะฮะเอาจริงได้ไม่มีปัญหาเลยเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเอาไหมแต่ตอนนี้เราทำให้เฉพาะงานชิ้นนี้ก่อนแล้วดู feeling good หรือเปล่านะชอบไหมนะครับทางซูปราเขาชอบหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้ไปคาดหวังไปกดดันเขานะเราต้องยอมรับสภาพว่า เราแต่งตั้งผมเป็นคนตรงๆเวทีในการแสดงเวลาแต่งตั้งแล้วมันก็จะเหนื่อยนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเราจะไม่เอาเปรียบใครเรายอมรับสภาพหมดทุกอย่างทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยอมรับถ้าเกิดสมมติว่าไปแล้วมีแค่ประสบการณ์กลับมาเราก็ไม่โกรธ เพราะว่าถือว่าเราทำงานตามเนื้อผ้าเราให้ความแฟร์กับทุกคนที่เขาลงทุนครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาสำหรับปีหน้าถ้าจะเอาอยากให้เอาไหมคุณคุณบ้าจ่างอยากไหม
ใจบอสเลย
ไม่ไม่ผมถามบ้าจ่างในฐานะถ้าเป็นคนดูอย่างเงี้ยหรือเป็นนักข่าวที่ชอบรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ย บ้าจ่างอยากให้ได้ไหม
ค่ะบอส
ไม่อยากอยากให้ผมเอาไหม
ได้หมดเลยค่ะบอส
ไม่ต้องตอบมาอยากให้หรือไม่อยากให้
เออ
อยากไหมพูดเลยอยากไหมคะ
ค่ะ
อยากไหม
ได้ค่ะบอส
ไม่ไม่ไม่ถามว่าได้ไหมอยากหรือไม่อยาก
อยากค่ะ
โอเคถ้าเป็นความประสงค์ของบ้าจางเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ
เอา
ผมขอแค่นี้แหละ
อย่างนี้ก็ชินเลยใช่ไหมคะบอสเพราะว่าบอสเคยส่งพี่ปาประสบความ
ก็จริงๆเราส่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับส่งมานานมากประมาณ ห้า ปีนะครับจนมีคนไป pitch แล้วก็ไปจ่ายเงินแพงเราก็เลยไม่ได้ส่งเพราะเนื่องจากเราคิดว่าเป็นเป็น collaborate กันเป็นคู่ค้ากันอย่างเงี้ยซึ่งเราแลกกันเขาก็ส่งมาเราก็ส่งไปนะครับก็ก็อย่าเรียกว่าชินเลยครับก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องใช้กลยุทธ์อะไรอ่ะ เอาจริงๆทำตัวให้อยู่ในระเบียบวินัยตื่นให้ทันทำทุกกิจกรรมไปอ่า present ตัวเองให้มันเหมาะสมไม่สร้างปัญหาให้กองประกวดที่เหลือก็แล้วแต่ทางคณะกรรมการหรือทางเจ้าของเวทีเขาจะจัดให้หรือไม่จัดก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเรายอมรับทุกสถานการณ์ครับ ขอบคุณนะฮะไปแล้วนะฮะ
ยัง
ได้เลยฮะ
เรื่องพรฟ้าค่ะพี่ณวัฒน์เรื่องพรฟ้า
ฮะ พรฟ้า
พรฟ้าเขาบอกว่าอยากอยากเข้ามาเคลียร์กับพี่ณวัฒน์
อ๋อก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังเลยน้องเขาบอกเหรอฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เลยค่ะ
วันนี้เลยไปตามมาจากไหนอีกอะฮะ
เมื่อเช้า
เช้าค่ะวันเช้า
มาเช้าเขาไปไหนไปวัดไร่ขิงเหรอฮะ
อุ้ย
ไปงานที่ไหน
เขามีงานเปิดตัวของ
อ๋อโอเค
ก็ได้ให้สัมภาษณ์มา
ก็ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งก็คงจะมีโอกาสได้เจอกัน นะฮะเงื่อนไขของผมมีอย่างเดียวที่ชัดเจนมากๆก็คือต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับ บริษัทที่ผมไม่ยอมรับและปฏิเสธโดยสิ้นเชิงถ้าปฏิบัติได้ทำได้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการมาเริ่มคุยได้แต่ถ้าเกิดไม่ยังมีความสายสัมพันธ์อยู่แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังอย่างเงี้ย เราก็คงขออนุญาต ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยว
อืม
ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าหมดสัญญาแล้วไม่มีอะไรก็
อ่ะก็อันนี้จะต้องถามจากเขาแบบชัดเจนเพราะว่าผมก็เจอความไม่ชัดเจนมาจากคนที่ดูแลวีนาแล้วเข้ามาถึงออฟฟิศแล้วอยู่ๆตอนนี้เขาก็ไปส่งนะฮะไปดูแลทางนั้นกลับไปเหมือนเดิมนะฮะเราเราก็ไม่อยากถูกคนหลอกแต่ถ้าเกิดสมมุติน้องเขาชัดเจนจริงๆแล้วไม่ก่อให้เกิดปัญหาตามหลังมาจริงๆ ก็สามารถคุยกันได้ครับผมไม่ได้ขนาดนั้นที่จะไม่คุยครับนะฮะ
เรื่องต่อไปค่ะ
โอกาสยังมีใช่ไหมคะสำหรับพรฟ้า
โอกาสจะมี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 ฮะมีฮะไม่มีปัญหาครับก็ตอนนี้ก็มาจะหมดแล้วนี่ฮะก็แพรวันนี้ก็มาแล้วใช่ไหมฮะอแมนด้ามาแล้วก็คงเหลืออีกคนเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคฮะ
พี่เราให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับแล้วตอนนี้
อะไรนะ
ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าตอนนี้เขาอยากกลับมา
ก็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 ได้อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างกับน้องเนี่ย มันมีสองบริบทบริบทแรกก็คือเรื่องของ Miss Earth
อ๋อ
ซึ่งเป็นเป็นเป็นรอยร้าวที่ค่อนข้างจะเจ็บปวด
อืม
นะฮะแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะน้องต้องทำตามในหน้าที่เราพยายามทำความเข้าใจเพราะตอนนั้นก็มีคนดูแลแล้วก็มีเจ้าของที่ถือลิขสิทธิ์ณสมัยก่อนหน้านั้นนะฮะก็อาจจะเป็นผู้ที่อยู่
ครับ
อยู่เบื้องหลังในการที่ดูแลน้องด้วยนะครับแต่สำหรับเรื่องของการ เอ่อเข้ามาอยู่ในยุคที่ผ่านมาห้าปีนี้ก็เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่อยากเกี่ยวข้องนะฮะด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผ่านมาครับแค่นี้เองครับ
ที่ไปเรื่องคุณเทียน
ได้ครับ
มา
ถ้าถามเรื่องคุณเทียนนิดนึงค่ะที่โดนจับ
น่านึกแล้วเชียว
ที่โดนจับค่ะ
ได้ได้ข่าว
เออก็โดนจับก็
ใช่พี่ณวัฒน์ได้ตามข่าวเรื่องนี้ไหมคะ
ตามครับก็โดนจับจริงๆครับนะฮะโดนจับจริงๆเมื่อ เมื่อวานซืนนี้ใช่ไหมตอนบ่ายๆครับผมก็เป็นไปตามนั้นนะครับเป็นไปตามที่เห็นเลยชัดเจนมากแล้วก็เช็คแล้ว
ใช่ครับ
กับต้นสังกัดนะครับก็คือน้องก็ถูกข้อกล่าวหาในลักษณะของการรับรู้เรื่องของการขายสินค้าไม่ตรงปก
อ่า
นะฮะก็เป็นสินค้าประเภทหนึ่งซึ่งมีการกล่าวอ้างถึงเรื่องสรรพคุณว่าในนั้นหนึ่งเม็ดเนี่ยมันจะมีแบบเท่ากับ
มิลลิ
ผักเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะจำนวนคุณค่าของทางอาหารแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทางราชการเขาไปพิสูจน์แล้วว่ามันไม่มีนะฮะแล้วมันมันไม่มีแล้วก็ไม่มีประโยชน์นู่นนี่นั่นเขาก็ว่ากันไปก็เลยรวบบริษัท มันรวบไปแล้วนะครับเมื่อประมาณเดือนครึ่งเดือนที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้รวบไม่ได้จับน้องก็คือน้องเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ต่างหาก นะฮะก็คือที่บริษัททั้งหมดก็โดนไปหมดแล้วแต่บังเอิญว่ามีการสืบสวนมาเพิ่มเติมว่า ลักษณะของน้องก็คือการเป็นพรีเซนเตอร์แต่มีการรับเงิน ในจำนวนที่มากกว่าน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยต้องขออนุญาต กลับมาอีกรอบหนึ่งกับน้องคนเดียวเพื่อเอาเก็บไว้สำหรับในการพิสูจน์หลักฐานก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นแค่พรีเซนเตอร์จริงๆหรือเปล่าหรือได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมจากการยอดขายนะหรือได้ผลประโยชน์จากการที่ไปร่วมลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าอันนั้นทางราชการเขาเกิดข้อสงสัยถ้าร่วมลงทุนก็ยาวนะฮะแต่ถ้าไม่ร่วมลงทุนก็สั้นครับ
ตอนนี้
ข้อข้อพิสูจน์มันน่าจะพิสูจน์ได้ช้าหรือเร็วยังไงพี่ณวัฒน์จะรู้ว่าน้องผิด
ก็เขาบอกว่าประมาณสามเดือนถึงหนึ่งปี สองถึงสามเดือนถึงหนึ่งปีนะครับตอนนี้ก็เก็บตัว นะฮะยังไม่ได้ประกาศผลคนมงฮะ
ไม่ใช่แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าเขาถูกยึด
ผลกระทบชื่อเสียง
อ๋อไม่ฮะผมเฉยๆมากผมชิลมากผมพูดได้หมดทุกอย่างเพราะว่าบุคคลมันคือเรื่องของภาวะของแต่ละคน
กับ เอ็มจีไอ ค่ะ
ถ้าอยู่ในการดำรงตำแหน่งของผมผมโอเคผมโดนแน่นะฮะแต่ว่าเนี่ยมันหลุดจากเราไปค่อนข้างนานมากนะฮะก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วล่ะปีที่สี่ปีที่ห้าเพราะฉะนั้นทุกคนย่อมมีเส้นทางเป็นของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น้องต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ผมว่าคำพิพากษาที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ทางราชการพิพากษาอย่างเดียว
ค่ะ
ประชาชนของคนเวียดนามก็พิพากษากันหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนของทุกๆคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์กรเลยแต่ถ้าใครจะมาแขวะองค์กรนะฮะจะมาคอยจิกกัดองค์กรก็แล้วแต่นะองค์กรก็รับฟังได้แต่ว่าไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าคนหนึ่งคนเมื่อไม่ได้อยู่ในสัญญากับเราแล้วก็หมดอายุไปแล้วสำหรับการดำรงตำแหน่งแล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเราควบคุม ถ้ายังคงมีเราควบคุมเรื่องนี้ก็จะไม่เกิด
ค่ะ
นะแต่ถ้าจะให้ตำหนิก็คือต้องตำหนิ ต้นสังกัดนะฮะซึ่งดูแลและรับงานให้น้องหรือ เป็น advisor ให้น้องได้คิดว่าเอออันนี้ควรไม่ควรอย่างเงี้ยอันนั้นล่ะน่าจะมีส่วนร่วมในความผิดเราไม่ได้รับรู้ถึงการรับงาน
คือตอนนี้ต่อให้น้องหมดวาระไปแล้วไม่ได้มีสัญญา แต่ว่าด้วยตำแหน่งอะค่ะที่เป็นมิสแกรนด์อินเตอร์สองพันยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ ก็
เราจะปลดเลยไหมพี่ณวัฒน์หรือว่ายังให้อยู่ในตำนานต่อไป
ไม่ปลดครับ ตอนนี้ก็ให้อยู่ในตำนานแล้วกันนะเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดความผิดในขณะที่เขาอยู่กับเราจริงๆแล้วเขาก็เป็นเรื่องความผิดส่วนบุคคล นะฮะณตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลดอะไร
ครับ
นะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ในอนาคตไกลๆสมมุติว่าข้อพิพากษาออกมาแบบสาหัสสากรรจ์เหลือเกินนะฮะยิ่งใหญ่เหลือเกินอันนั้นต้องขอดูอีกครั้งหนึ่งน่าจะผ่านไปอีกประมาณระยะยาวๆแต่เหตุการณ์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ เราก็ไม่ได้ปลดแล้วเราก็ไม่ได้ใช้งานแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เรารับงานไม่มี connection ถึงกันครับ
อ่ะอีกเรื่องสุดท้ายครับพี่วัด
ซื้อหุ้น
ทาง
เรื่องไหนคุณจะเรื่องไหน
ทางคุณราอูลค่ะได้แต่งตั้ง
ครับ
ซี อี โอคนใหม่ของ Miss Universe
แต่งตั้ง ซีอี โอ
ครับก็
อันนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงครับพี่
ใช่
ก็เมื่อสักครู่นี้เพิ่งคุยกัน
อุ๊ย
นะฮะถ้าทำไมอ่ะคนเราจะคุยมีความผิดยังไง
อุ๊ยใช้แล้วเหรอคะเนี่ย
ทำไมอ่ะเอาโชว์อีกแล้ว เนี่ย
ไปแล้วเหรอคะ
นี่ไงเออมันมันต้องคุยสิมันต้องคุย
รีบ เสนอ
ภาษาอังกฤษป่ะคะบอส
คุยโทรศัพท์มันจะภาษาอังกฤษเนี่ยนี่อ่านว่าอะไรลาอูนะลาอูนะลาอูเออคุยนะคุยกันอยู่นะคุยกันอยู่
โอเค
คุยกันไปเนี่ย
คุยกี่นาทีครับพี่
โอ้โหคุยกันไป
เออก็จ่างทำไม
เออมาจางมาจางจะมาสืบให้ใครอ่ะเออ
อุ้ย
คุยแล้วว่ายังไงบ้างคะบอส
คุยตอน สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับ
เมื่อกี้นี้เอง
เออคุยกันไปยาวมากคุยกันไปยาวมากคุยกันไปยาวคุยกันมายี่สิบเก้านาทีเห็นไหม
อุ้ยเรื่องอะไรคะบอส
ว้าเออ
เรื่องอะไรคะ
<laughs> นิสัยเนาะ <laughs> ไม่หรอกก็ไม่มีอะไรก็ถามว่าเอ้ยเราเพิ่งเจอกันใช่ไหมที่เมืองคานเราก็คุยงานกันเยอะถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีอะไรครับก็คือ
อ่ะพอ
เขาตั้ง ซี อี โอ เฉพาะในซีของทางคุณลาอูนะช่วยดูในแถบลาตินเพราะว่าผู้ที่ขึ้นดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ก็คือเป็นผู้อำนวยการของสถานีโทรทัศน์เทเลมอนโด
อ่า
ซึ่งทำงานมาเจ็ดปีแล้วคุณลาอูเขาไว้วางใจว่าจะให้ถ่ายทอดคือปีนี้เราถ่ายเทเลมอนโดด้วย นะครับที่เมืองไทยถ่ายไปแล้วก็จะมี อ่า ยู เอส Latina ซึ่งมันก็เป็นของแปลกใหม่ซึ่งผมก็งงมากผมก็ไปถามแกว่ามันมีจริงๆเหรอเอาแน่เหรออะไรเงี้ยซึ่งแกก็เอาแน่เพราะแกเอาไปแล้วนะฮะไอ้แกเอาไปแล้วเราจะเรียกมาคุยคุยว่าอยากก็คงไม่ไม่ได้แล้วล่ะแล้วคนที่เอาไปก็คือเทเลมอนโดเราจะทำเป็นรายการเรียลิตี้
อืม
นะฮะทั้งหมด หก เจ็ด แปด episode ด้วยนี้เราพูดเรื่องของเขาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเพราะ
อ๋อพูดได้ค่ะบอส
เพราะจริงเหรอรับผิดชอบนะ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสถานีค่อนข้างลึกซึ้ง
ค่ะ
และมีอ่ามีการร่วมงานกันเยอะขึ้นและหมายถึงอนาคตด้วยนะฮะก็เลยแต่งตั้งจริงครับ คำถามต่อไปคือคุณแอนยังอยู่ไหมนั่นไงนึกแล้วเชียว คุณแอนยังอยู่ครับคุณแอนยังอยู่แต่ไม่รู้ตื่นหรือยังตอนนี้นะฮะอยู่ฮะอยู่ เอ่อก็อาจจะ อ่า complicate สับสนนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า ซี อี โอ มีสองคน
อ่า
ซี อี โอ มีสองคนเพราะเขาแบ่งโซนกันทำงานเขาว่างั้นนะฮะเขาว่างั้นก็ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ครับ
อ่า
แสดงว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมพี่ณวัฒน์
สรุป
ณตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวผมจะไปเม็กซิโกประมาณกลางเดือนหน้าครับก็จะไปคุยงานอยู่กับแกอยู่พักใหญ่ๆนะฮะก่อนที่เราจะมีงานที่เม็กซิโกด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ชาวเน็ตแล้วก็แฟนนางงามอยากจะรู้ว่าลิขสิทธิ์ยังเป็นของคนไทยอยู่ใช่ไหมครับบอส
ถ้าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะทุกก็ยังเป็นก็ยังเป็นเหมือนเดิมคนละห้าสิบ ห้าสิบประมาณนี้
อ่า
ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าอำนาจในแต่ละโซนไม่เหมือนกัน
อื
นะฮะเขาก็
ก็
ม
ห้าสิบก็คือแบ่งโซนกันเลยใช่ไหม
อะไรประมาณนั้น
แบ่งกันยังไงครับพี่วัด
แบ่งกันยังไงให้เขาพูดเองได้ไหมฮะ
หน้าหมายถึงหน้า หมายถึงหน้าที่การจัดการ
เดี๋ยว แบ่งประเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือเปล่าแบ่งกันเป็นโซนๆเขาจะเก่งภาษาสเปนเขาก็ไปอยู่แถว
อ่า
ลาติน
Official อะไรอย่างงี้ก็ก็ก็แล้วแต่นะฮะประมาณนั้นคือแบ่งกันทำเป็นเขต
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นเขตแต่ว่าไม่ได้แบ่งกันทำในหน้าที่ว่าใครเป็นอะไรของใครก็คือเขาแบ่งกันไปทางเขาก็จะไม่มาเกี่ยวกับทางคุณแอนเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ไม่มีทับซ้อนหน้าที่กัน
ณตอนนี้ไม่มี <laughs>
หรือว่ามันเป็นสัญญากันหรือเปล่า
ไม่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 จะพยายามนะฮะเป็นกลางเป็นคนตรงกลางที่ดีที่สุดนะฮะผมพยายามเป็นคนตรงกลางที่ดีที่สุดไม่ว่าทางนี้หรือทางนั้นผมก็พยายาม collaborate กันให้เพราะว่าแต่ละคนมีปัจเจกที่ไม่เหมือนกันมีอารมณ์ที่ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกันแต่ผมเป็นคนตั้งใจทำงานที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นเป็น
ค่ะ
production หรือเป็นครีเอทีฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะนะฮะประคับประคองนะให้มันไปในลักษณะของผลงานออกมาแล้วคนทั้งโลกรู้สึกชอบ
ตึง
production ต้องดี
อ่า
อ่าประเด็นของผมคือทวีปเนี่ยยกเลิกได้ไหม
อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยผมก็คุยอยู่อันเนี้ยผมก็พูดตรงๆผมก็พยายามอธิบายให้ทุกอย่างมันกลับเข้าสู่ภาวะที่มันคนอยากได้
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะที่จะยกเลิกทวีป
อืมตอนก็ได้คุยแล้วครับเขาก็ฟังดีฮะเขาก็ฟังดีฮะไม่มีอะไรก็เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวรอไปมิถุนาก่อน
แนวโน้มตอนนี้
ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะ
นะ
เพราะว่าทุกครั้ง
มาไทยเมื่อไหร่ครับบอสคุณเรา
ยังยังไม่มาผมไปเองฮะนะผมไปผมไปผมไปวันที่สิบห้ามิถุนาแล้วก็จะอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบกว่าครับที่
เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ณวัฒน์ขยับตัวมันจะมีวาระซ่อนเร้นไงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามมาหลังจากนั้นทุกครั้ง
อะไรบางอย่าง
อยากเปลี่ยนมากเลยแต่มันยังเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นครับก็เอางี้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยดีสำหรับ Universe ครั้งที่เจ็ดสิบสี่แล้วสัญญา เอ็ม ยู ที อยู่กับเราปกติไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ต่อสัญญาไปแล้วทางกฎหมายเนี่ยล่วงหน้าอีกยี่สิบปีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าทั้งองค์กรจะขับเคลื่อนด้วย Marketing และ พี อาร์ Strategy แบบไหนเนี่ยบางทีต้องยอมรับว่ามันอาจจะดูสับสนมันอาจจะดูแบบเอ๊ะใช่หรอคนนี้แบบนี้คนนั้นแบบนั้นซึ่งขอบคุณทุกคนที่คอยเฝ้ามองการเฝ้ามองของแฟนคลับทุกคน หรือสื่อมวลชนทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นส่วนตัวผมอ่ะเป็นเพียงคนพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมซ้ายและขวาหน้าและหลังใดๆที่ให้ทุเลาลงแล้วก็ไปด้วยกันได้ดีเพราะเราอยู่มา ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปีปีนี้ในวงการนางงามเราบอกเลยว่าอะไรที่มันน่าจะเก็บไว้เราก็ควรจะต้องเก็บอะไรที่มันไม่ควรจะงอกมาถ้าเป็นไปได้ก็อย่างงอกนะแต่ตอนนี้มันก็งอกงอกอีกแล้วนะฮะมันงอก ยู เอส มา
ค่ะ
ลาตินก็งอกแล้วแต่ว่างอกแล้วล่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าต้องงอกแล้วเพราะมันไปแล้วโกเฮดไปแล้วนะฮะก็ก็รอติดตามครับโอเคเนาะ
เนี่ย
ในอนาคตมีโอกาสที่ทุกอย่างจะมาอยู่ในมือพี่ณวัฒน์คนเดียวไหม
ว้าย
อุตา พูดถามถามแบบนี้ต้องเกรงใจบ้าจ่างนิดนึงนะฮะไม่หรอกครับให้ให้เป็นของคนเดิมๆเขาด้วยนั่นแหละถูกต้องแล้วดีแล้วเอาเป็นว่าผมเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันดีกว่า
ค่ะ
นะฮะดีกว่า
ว่าจะจะถามอะไรหรือเปล่าคะ
ดีกว่าดีกว่า
ไม่มีอะไร
อย่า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 ไปคิดอะไรเยอะแยะนะครับทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่เขาก็ยอมรับตำแหน่งของเรานะครับเพราะว่าเขาก็เรียกเราไปคุยในตำแหน่งนี้แหละว่าเออเราต้องช่วยทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็โอเคก็ขอบคุณที่เห็นความสำคัญของของเราแล้วก็ของคนไทยนะฮะที่ยังฟังนะฮะที่ยังฟังแล้วไปด้วยกันได้ครับ
อ่า สนุกใจจอยนะครับบอส
จอยอยู่แล้วครับจอยทุกวันครับทำงานอย่างมีความสุขครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่วัดค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใครไปภูเก็ตบ้างเนี่ยเหรอโอเคระวังข่าวใหญ่ที่ภูเก็ตนะว้าย
ดินถล่มเหรอครับบอส
นี่ไม่ใช่ไอ้หมอหมออะไรพายกระซิบนะไม่ใช่หมายถึงว่าข่าวใหญ่ในทางที่ดี
อ๋อประเด็นนั้น
จะประกาศที่นู่นเหรอคะ
เปล่าฮะ
<laughs>